มาดูครับ 12 ล้อครับ สายโหดนะครับ ก็ใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ กับ FXZ นะครับ Isuzuki ตัวนี้เป็น FYH นะครับ ในรหัสใหม่นะครับ แต่ว่าก็หัวใจเดียวกันนะครับ เพิ่มล้อขึ้นมาคู่หนึ่ง มาดูครับ ทางก็เหมือนกับ ทางที่จะไปดวงจันทร์นะครับผม ไต่ไปเนิบๆครับ ทางก็หลุมโอ้เยอะมากครับ สะดุดอีกแล้วคลิปเรา ค่อยๆเหยียบครับ เอามันปานนั่นละ